ต้องยินดี ที่ยินดีเนี่ยลำดับแรกเนี่ยต้องยินดีกับพลเอกประยุทธ์ ที่เข้ามาสู่ว่าแวดวงทางการเมืองได้ไม่นาน
ครับ
แต่สามารถสร้างทายาทได้ เป็นนักปั้นได้เป็นผู้กำกับมือทองกำหนดฉากแบบปึ๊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 บรวดเร็วมาก ปฏิบัติการแบบ30นาที จัดการได้ทั้งสภาก่อเกิดนายกคนใหม่ได้ทันที
ครับ
นะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่น่ายินดีน้อยคนนะนักการทหารที่ ยึดอำนาจมาแล้ว มาสู่แวดวงการเมืองขึ้นตำแหน่งสูงสุดถึงนายกรัฐมนตรีดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้9ปี เสร็จแล้วจะพ้นจากตำแหน่งเนี่ยยังปั้นนายกได้อีก1คน นี่ประวัติศาสตร์ต้องบันทึกไว้ไม่ใช่เรื่องที่นายทหารคนไหนจะทำได้และที่ผ่านมายังไม่มีใครทำได้ประยุทธ์เป็นคนแรก พี่น้องแวดวงจักรดาวก็ไปบันทึกไว้ ว่าอดีตผู้บังคับบัญชาของท่านรุ่นพี่ของท่านเขาทำอย่างนี้ เขาประสบความสำเร็จในด้านนี้ นอกจากนี้ความยินดีที่สองสำหรับพลเอกประยุทธ์สามารถส่งพรรครวมไทยสร้างชาติเข้าไปเป็นรัฐมนตรีได้อีก2ตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยอีก2ตำแหน่ง นี่เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่สุด และที่น่ายินดีก็คือว่าการรักษาการของเขานั้นเนี่ย ยังจะสามารถแต่งตั้งผบ.ตร.ผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการกองทัพไทยผบ.เหล่าทัพทุกทัพ นะครับฉะนั้น วันนี้เนี่ยสิ่งที่พี่น้องเผชิญเนี่ยนะครับ ก็ จะมีสองอันที่มันขึ้นมาคู่กันในขณะนี้นะครับ การฟื้นตัวของระบอบทักษิณ คนที่ชุบขึ้นมาเนี่ยก็คือ พลเอกประยุทธ์ ฉะนั้นมันก็จะมี ระบอบสองระบอบที่มันขึ้นมาคู่กัน ระบอบเดียวเนี่ยพี่น้องประชาชนก็เรียกว่าขัดแย้งกันไม่รู้จะขัดแย้งกันยังไง
ครับ
นะครับ วันนี้ก็สองระบอบ ฉะนั้นการผ่าทางตันทางการเมืองเพื่อให้ได้มาซึ่งประชาธิปไตยให้ได้มาซึ่งอำนาจธิปไตยของประชาชนชาวไทย ได้การปกครองที่เป็นประชาธิปไตยจริงๆนั้นเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องไม่น่ายินดี แต่น่ายินดี ที่ได้เห็นวงจรอำนาจ บนพื้นฐานความยินดีกับพลเอกประยุทธ์นั้นเนี่ยนะครับก็มีเรื่องที่น่ายินดีกับพี่น้องประชาชนเนื่องจากว่า บัดนี้ก็ต้องถือว่า ความเป็นพี่น้องสองปอระหว่างพลเอกประวิตรกับพลเอกประยุทธ์น่าจะแตกหักกันพอสมควร นะครับ ไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อนก็จบไปดำรงไปดำรงอยู่ต่อไป เกิดปรากฏใหม่ ฆ่าพี่ดีต่อผลประโยชน์โหดต่อประชาชนประชาธิปไตยก็มืดมนต่อไป นี่เป็นนิยามใหม่ที่พลเอกประยุทธ์สร้างขึ้นในแวดวงทางการเมืองนะครับวันนี้ก็คงได้เห็นภาพชัดเจนแล้วว่า กระบวนการต่อสู้ที่ผ่านมานั้นเนี่ยมันเป็นเรื่อง หลอกลวงกันทั้งนั้น
ครับ
เป็นเรื่องช่วงชิงอำนาจของคนบางคน ไม่กี่คน ซึ่งวันนั้นก็เป็นการช่วงชิงอำนาจของ3 ป.นะครับซึ่ง ใช้คำว่าประยุทธ์คนเดียวก็ได้เพราะเขารับสารภาพว่าเขารัฐประหารคนเดียวป้อมเขาบอกอย่างนั้น บนพื้นฐานที่ร่วมมือกับรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ สิ่งที่หลายสิ่งหลายอย่างมันคลุมเครือนะครับนี่ก็จะเห็นได้นะครับจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าวันนี้ภาพต่างๆได้เห็นชัดแล้ว ยังจะชื่นชม นักการเมืองอยู่หรือไม่ยังชื่นชมนัก ที่ออกมารัฐประหาร อ้างว่าจะต้องปกป้องสถาบันอ้างความแตกแยกอ้างคนจะฆ่ากันนู่นนี่ต่างๆไม่เปิดโอกาสให้ประชาชนได้พูดคุยกันแม้แต่ครั้งเดียว
ครับ
เอาไปคุยกันเพื่อที่จะ ถือโอกาสรวบตัว ในวันนั้นวันเดียววันนี้คงจะกระจ่างชัดแล้วแผนการต่างๆนั้นเนี่ยมันมี รายละเอียดมีความซับซ้อน และก็คงจะเข้าใจว่า ทำไมยิ่งลักษณ์ถึงออกนอกประเทศได้ ทำไมจึงใช้วิธีการยึดทรัพย์ยิ่งลักษณ์ตามวิธีการที่นายวิษณุเครืองามบอกและต่อมาก็ถูกยกฟ้อง นี่คงจะเข้าใจได้มากขึ้นนะครับ การเลือกตั้งรอบนี้มีความหมายในการเปลี่ยนแปลงหลายเรื่องหลายราวแต่ก็ไม่ผ่าน เพราะว่า สอง กลุ่มอำนาจใหญ่ ซึ่งมีอำนาจต่อรองคนละแบบฝ่ายหนึ่งมีอำนาจต่อรองจากการเลือกตั้ง ฝ่ายหนึ่งมีอำนาจต่อรองจากการ มีสมาชิกวุฒิสภาในมือ มีเงื่อนไขตามรัฐธรรมนูญ เงื่อนไขแค่นี้เป็นเงื่อนไขที่มองให้เห็นแล้วว่าไม่มีใครประสงค์จะคืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชน ไม่มีใครประสงค์ที่จะให้ประชาชนมีส่วนร่วมทางการเมือง อย่างแท้จริง